มาตามกันต่อค่ะ หลังจากพักยกกินข้าวนะคะ ทีมงานบ่ได้กินข้าวเที่ยงมากินตอนห้าโมง หลังจากที่เราเอารถเกี่ยวอีกคันนะคะ มาประคองไว้ เดี๋ยวช่างอุ้ยจะลองดึงอีกรอบ พี่พี่น้องดึงไปแต่พี่นะ มันติดคักโพด อ้าว โอ้ยดินกระจุย ไป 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 โอ้ย เป็นตาย้านแท้ โอ้ เอา ไป ไป ว้ายหงายท้อง โอ้ยหวาดเสียว คือเป็นจั่งซั้น คือเป็นตาย้านแท้ โอ้ โหดโพด ท่าเหินฟ้าละบัดนี้ โอ้ย ลุ้น อ้าว ตอนนี้เราใช้รถเกี่ยวนะคะ ดึงประคองแท็กอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เอียง เอารถเกี่ยวดึง โอ้ย ลุ้นจนเมื่อย หัวใจสิวาย เปลี่ยนตำแหน่ง เดินตามแท็กรถเกี่ยว แบ็คโฮต้องเหยียบไปฝั่งโน้นอีก ฐานแบ็คโฮพร้อมแล้ว รถวินจะปล่อย แล้วก็จะเลื่อนออกมานะคะ โอ้ สายพานเกาะแขวรถเกี่ยว โอ้ย ลำบากหน่อยพอเอ้ย รถวินออกมาตั้งหลักใหม่ ทานแบคโฮพร้อมแล้ว รถวินจะปล่อย แล้วก็จะเลื่อนออกมานะคะ โอ้ สายพานเกาะแขวรถเกี่ยว โอ้ย ลำบากหน่อยพอเอ้ย รถวินออกมาตั้งหลักใหม่ เตรียม รอบสุดท้ายแล้ว ขึ้นเลยเด้อช่างอุ้ย โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดหยัง <laughs> ว่าแต่เพิ่นสิหมุนสลิงอุตส่าห์สิเตรียมลุ้น <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จภารกิจแล้วอีกอึดใจเดียว อ้าว ลุยยกสุดท้ายช่างอุ้ยสู้ๆ เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง วุ่นนี่บ่ได้ถ่ายตลอดที่ระยะการกู้เดะ ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงซื่อซื่อ แต่ถ้าตั้งเวลาอีหลีน่ะโดนแรง อ้าว
ดูก่อนก็ได้ดูก่อน โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ๊ย พี่น้อง
พี่ว่าขึ้นขึ้นเลยเห็นบ่
ทุกคน กดถ่ายตอนมันเขากำลังปีนขึ้นมา แต่แต่ว่ามือมันกดแล้วมันไม่ไปแล้วมากดอีกทีตอนที่รถขึ้นฝั่งแล้ว โอ้ยลุ้นตั้งนานไม่ได้เห็นตอนขึ้นเลย ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง โทรศัพท์มันตัด ตัดตอนที่กำลังขึ้นพอดีอะ โอ้ย ขอโทษหลายๆไปเบิ่งต่อช่องตีเล็กเด้อ ว่ามันขึ้นได้แบบใด บุญก็ว่าแม่นบุญกดถ่ายอยู่เด้บัดว่าเบิ่งอีกทีนึง เอ้า โทรศัพท์ตัด กราบขออภัยเด้อท่านผู้ชมที่ลุ้นไปนำกัน ไปลุ้นช่องตีเล็กต่อก็ได้ว่าตอนมันขึ้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ ขอโทษหลายๆ คลิปนี้ยังไงก็รถเกี่ยวก็ขึ้นอย่างปลอดภัยนะคะ ดีใจนำเพิ่น ดีใจทั้งเจ้าของรถเกี่ยวดีใจทั้งรถวิน รถวิน รถวินเราก็ลุ้นเด้เราอยากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรามีคิวอยู่นะคะ ต่อที่ท่าตูม ตอนนี้รถเกี่ยวก็ติดหล่ม ก็โทรติดต่อตั้งแต่เที่ยง แต่ว่าเราเอาคันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ พิมายเจริญการช่าง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยแล้วเราก็ไปลุยงานต่อเนาะพี่น้องหาเงินใหม่ เฮาบ่ได้อยากให้มันเกิด มันเกิดแล้วเฮาก็มีแต่แก้ไขแล้วก็ลุยงานกันต่อ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ ไปเบิ่งต่อช่องตีเลขสายมันเด้อพี่น้อง